เนาะ
เสียหมดเลย ข้าวกำลังออกรวงหมด
ฮะ
พอดีน้ำมัน
อืม นั่นนะ
น้ำแช่มาเจอแรงข้าวตายหมด อันนี้มาเจอน้ำท่วม
ต้นข้าวเป็นไงป้า
โอ้ยข้าวมันจะล้มหมดแหละ ดูอันเด็กนี้ไปมันก็ทับข้าวหมด แต่มันได้น้อย
พอกินไหมทีนี้ครับ
<laughs> ไม่รู้เลยจะพอกินหรือเปล่าทานพ้นค่ะมันข้าวตายเป็นแต่หญ้า
มองเลยค่ะ มองลุก
จ้า
หันหลังให้น้ำหันหน้ามาให้หนูดูหน่อย
อันนี้ไอ้นานาของป้าใช่ไหมเนี่ย
จ้า นาของป้า
กี่ไร่ครับป้าครับ
ทั้งหมดมันสิบเก้าไร่
สิบเก้าไร่
จ้ะ
ท่วมหมดเลยแล้วครับเนี่ย
มันท่วมไปครึ่งหนึ่ง
ข้าวข้าวกำลังออกรวงหรือเปล่า
ข้าวกำลังออกรวงจะ
เสียไหมครับแบบนี้
เสีย
เสียไปประมาณกี่ไร่แล้วครับ
ประมาณสิบไร่
จากสิบเก้าไร่ใช่ไหมครับ
จ้า
อืม มันท่วมนานไหมครับถึงถึงข้าวจะเสียหมดแบบนี้
แต่ไม่ถึงน้ำมันก็เสียเพราะว่าข้าวมันออกรวงแล้วจ้ะมันออกรวงแล้วน้ำมันมานี่มันก็ รีบไปเลยมันไม่ใส่เม็ด
อืม
เพราะว่าน้ำมันอันนี้ไปแล้ว
แล้วทำไงครับทีนี้ครับ
ถ้าข้าวยังไม่ตั้งท้องมันก็ไม่ค่อยเสียจ้ะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้มันจะเยอะเดี๋ยวข้างบนอีกจะ น้ำป่ามันลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มาจากที่ไหนครับ
น่าจะบนเทือกเขา พนมดงรักนะครับ
อืม
เพราะอ่างเก็บน้ำทั้งสี่แห่งของเราเนี่ยมันล้น ล้นสปริงเวย์สูงมาก ห้วยติ๊กชูนี่น่าจะล้น สองเมตรกว่าถึงสามเมตรนะครับ
ตอนนี้ได้รับผลกระทบกี่หมู่บ้านแล้วครับผม
ตอนนี้เป็นมันเป็นวงกว้างครับ เพราะว่าพื้นที่ภูสิงห์เนี่ยมันเป็น พื้นที่ ต้นน้ำนะครับ มันก็จะเป็นน้ำไหลผ่าน แล้วก็ประมาณสี่ห้าตำบลครับ ซึ่งซึ่ง ก็อำเภอกำลังช่วยเหลือเต็มที่อยู่ครับ
ทางอำเภอฮะว่ามีความต้องการอะไรบ้าง ซึ่งทางเราก็จะไปดูที่ข้างบนที่กับ
คนอำเภอใช่ไหมฮะ
ครับผม สนับสนุนในการช่วยเหลือทางอำเภอของเรา ก็ หลายจุดฮะที่ต้องไปเดี๋ยวนี้ ทีนี้